ดีอีเอส เร่งเดินหน้าต้านภัยไซเบอร์ เปิดโครงการฝึกอบรม สร้างเครือข่ายการรู้ทันภัยออนไลน์ ดร.เวทางค์ พ่วงทรัพย์ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม สัมมนา สร้างเครือข่ายการรู้ทันภัยออนไลน์ และส่งเสริมความรู้ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ปี พ.ศ. 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประจำปี 2566 เพื่อสร้างเครือข่ายในการประสานงาน ติดต่อ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการแก้ปัญหา และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพยานหลักฐานทางคอมพิวเตอร์ จากผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ณ โรงแรมเซ็นทารา บาย เซ็นทารา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพ
ตอนนี้ก็ต้องบอกได้ว่าใน เรื่องอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยก็มีข่าวดีอันหนึ่งที่ผมดีใจนะครับเราคงรู้เรื่องการหลอกออนไลน์ ที่ส่งชวนลงทุนเคยยินเคยเห็นผมเจอทุกคนเขาวิ่งมาใน Facebook ผม กราฟขายหุ้นกู้นะครับลงทุนได้กำไรผลตอบแทน 3% ต่อสัปดาห์บ้าหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็อ่านแล้วก็เราก็เห็นว่ามันโกงแน่ๆอมตะเนี่ยคงเคยได้ยินข่าวดังนะครับอมตะแล้วก็ขึ้นรูปคุณศิวิกรมให้คุณวิกร นะครับ ชวนลงทุนนะครับเผลอติดโลโก้ของเซ็ตด้วยนะครับลงทุนไปสัปดาห์ละ 3% 5% อะไรเนี่ยนะครับซึ่ง เราก็รู้ว่าทุจริตโกงแน่นอนนะครับชวนลงทุน ก็โชคดีที่ตำรวจขอบคุณตำรวจไซเบอร์นะครับไปตามจับมาได้นะครับ แล้วก็ตัวเองก็นึกว่าเอ๊ะมันคงรู้มั้งว่าไอ้การโกงแบบนี้ มันมี คนร้ายแน่นอนใครจะไปชวนลงทุนแล้วลงทุนแล้วกำไรภายใน สัปดาห์เดียวหุ้นกู้ว่าอะไรจ่ายดอกเบี้ยทุกสัปดาห์นะครับ แต่ปรากฏว่า พอไปอ่านสถิติแล้วก็เจอ เฉพาะที่ผู้เสียหายที่ไปแจ้งนะครับก็เป็นพันรายนะครับ ได้เงินความสูญเสียเงินอาจจะไม่ได้ยังโชคดีไม่เยอะมากก็ระดับร้อยล้านนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ดีใจคือว่า ทางตำรวจไซเบอร์ไปตามจับได้